สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ pataya touring ในรายการ Ssd ปั่นเพื่อกายสบายถึงใจ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สอง ปั่นสามอำเภอ อำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอตาลสุม อำเภอพิบูลมังสาหารของจังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางกว่า หกสิบ กิโลเมตร ก็ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชมภาพแทนการบรรยายก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าภาพนั้นสวยงามมากจนไม่อยากตัดออกไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนักปั่นทุกท่านและก็ผู้จัดด้วยนะครับ ที่กรุณาให้โอกาส pataya touring บันทึกภาพแห่งความสนุกสนานในครั้งนี้เชิญรับชมครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
จะใส่หน้ากากแล้วมีความสุขมาก
สนุกมากค่ะ คนร่วมปั่นเยอะแยะมากมาย เส้นทางก็สวยงามค่ะ
เส้นทางสวยงามเหมือนกันค่ะ
ใหม่ครับ โอเค โอเค
สู้สู้
เสือฝางสู้สู้ค่ะ เสือฝาง
สู้สู้
ปั่นด้วยใจไปด้วยกันเสือฝางสู้สู้
เขาก็เก่ง
เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่
เฮียเฮียเดี๋ยวจะไปประกาศเฮียเดี๋ยวจะไปประกาศ
ก็นับว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตาม Pataya Touring อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ Pataya Touring สำหรับตอนนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ